ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ และด้านหลังของเราคือวงโลโซนะครับกำลัง sound check อยู่นะครับ นี่ฮะ งานนี้เป็นการ sound check นะครับ ที่งานเจ้าพ่อพญาแลนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ด้านซ้ายมือที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นทางด้านมือกีตาร์ของวงโลโซนะครับ นั่นก็คือ พี่ก้อยโลโซ หรืออดีตสมาชิกสมายเออโทษทีหรืออดีตสมาชิก ของ Why Not Seven ส่วนมือกลองครับ มือกลองที่เห็นอยู่นี่ หลายๆท่านอ่ะคุณหน้าคุณตาครับ กับพี่ต่อโลโซ หรืออดีตสมาชิกของ เดลิฟู ถัดมาทางด้านขวามือต่อจากพี่ต่อนะครับ มือเบสรูปหล่อครับ อดีต backup ศิลปินหลายท่านในของแกรมมี่นะครับ นั่นก็คือพี่ชาย ขวามือสุดครับ มือคีย์บอร์ดครับสมาชิกท่านสุดท้าย อดีตมือคีย์บอร์ดของสมาของวงดนตรีชื่อดัง หลายวง ได้แก่พี่เท็ดดี้โลโซ หรือเท็ดดี้ไอเฟล เท็ดดี้โล เอ่อโซคู นะฮะ นี่คือบรรยากาศ sound check สดนะครับ แล้วคนที่หันหลังให้เราคือได้ก็คือพี่ พี่เล็ก สวัสดีครับพี่ต้น พี่ต้นนี่ก็คือหนึ่งในผู้บุกเบิกของวงโลโซนะครับ สวัสดีครับพี่ต้นครับ ถ่ายบรรยากาศที่พี่ต้นเห็นนะฮะ นี่คือวิธีการทำงานของวงโลโซนะครับ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่เข้าใจ อ่ะต่อเพลงเลยนะ อ่ะเล่นเพลงสักเพลงหนึ่ง
อยากเห็นหน้าคุณ
ไม่ได้รักคุณเท่าไรก็อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้ชอบคุณเท่าไรก็อยากจะเห็นหน้าไม่คิดถึงเท่าไรก็อยากจะเห็นหน้าคุณ ก็เท่านั้น บ้านน้องไกลกันก็แค่นั้นจริงๆไม่ได้คิดอะไรแค่นั้นจริงๆไม่ได้คิดอะไรเท่านั้นจริงๆก็เท่านั้น I need you, want you, need you, want you. ไรอยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้ชอบคุณอะไรกัน
อ่ามีการตัด พี เอ ออกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ อ้น บัวชุมที่ชัยภูมินะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมสดเลยนะครับ
I need you.
สวัสดีพี่ดิดี้
ให้เบาเสียงลงหน่อยนึง ใช่เจ้าหน้าที่บอก
สวัสดีพี่ก้อย
เจ้าหน้าที่บอกให้เบาเสียงครับ
ดีนุ้ย
พี่เจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีอะพี่
อืม มันใกล้โรงพยาบาลพี่ พี่เขามาบอก
บอกให้เบาเสียง
เบาเสียงลงหน่อยพี่
นี่พี่เล็กนะ
ได้เลยครับ พี่เล็ก
เดี๋ยวดิไอ้เชี่ย
จัดไป
สวัสดีพี่ชาย
โย่
นี่คือบรรยากาศการทำงานนะฮะ
ษให้ฉันจะทำผิด
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นบนเวทีนะครับ ไปชมบรรยากาศสดๆ
ฉันเพียงต้องการ
นักร้องคนต่อไปของวงโลโซนะครับสวัสดีพี่ดิว
สวัสดีครับ
ขึ้นกี่ทุ่มครับ
ขึ้นประมาณเที่ยงคืนครับ
ขึ้นไปเล่นไปร้องเพลงครับ
ไปเก็บของครับ
นี่ศิลปินใหม่
ไก่ตัวนี้ครับ
เอานี่เป็น
ใหม่
เล่นอะไรเนี่ยครับ
เล่นชิง
เล่นฉิง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมสวัสดีพี่ดำ พี่ดำครับพี่ดำร้อยวง สวัสดี พี่ดำ พูดอะไรกับกล้องหน่อย พูดอะไรกับกล้องหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้ชัยภูมิ
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้เธอเธอทำผิดไป ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ
สวัสดีครับพี่ต่อครับ
สวัสดีครับ
พี่ต่อ
ไลฟ์สดใช่ป่ะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็ตรงกันตรงมันนะครับ
พี่โอครับ พี่ต้นดูอยู่พี่ต้น
ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจังถ้าเพลงนี้ทางโรงพยาบาลชอบ เอาเหรอ กีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งแค่กีตาร์โปร่งแต่ก็เพลงนี้เหมือนเดิม
งานไม่ตายหรอกเธอไง
ไม่ตายหรอกเธอ
บรรยากาศทำงานที่อบอุ่นมากครับ สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งก็เป็นตากล้องของวงนะครับ
จ่าทำไมเหรอ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน
พี่สมชายครับเอาลำโพงข้างสองดอกพอพี่พีอ่ะ
มอบให้เธอ คนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ก็แต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เลยก็ยอมกับใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่เธอ ที่ฉันทำลงไป
มันจะมีบ้องบ้อง
อย่าโกรธเลยนะ คนดี
พี่ก้อยนะครับ
คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร ท้ายที่ในหัวใจ มันรักเรา อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป ใจถึงท่าตาดำ ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ มีหนึ่งครั้ง ที่ยังค้างคาใจ ลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
I love you I love you.
จบการ sound check บนเวทีแล้วนะครับ ผมไป แจกโลโซดีที่หน้างานต่อนะครับ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย